นี่ เมื่อไหร่จะเลิกรังเกียจพี่สักที พี่เป็นผัวเธอแล้วนะ
พี่เป็นอะไรของพี่ ฉันไม่ทำอะไรให้
ก็ที่เธอหายหัวไปทั้งวันแบบนี้ไง ทั้งที่เป็นช่วงน้ำผึ้งพระจันทร์หลังงานแต่งแท้ๆแต่เจ้าสาวหายหัวไปตั้งแต่เช้าแบบนี้เนี่ย ชาวบ้านเขาดินทาพี่อายคนอื่นเขา
อายเหรอ ไอ้ที่ฉันยอมแต่งงานแทนพี่ดาวมันไม่ยิ่งกว่าหรือไง
แต่ไหนๆเราก็แต่งงานเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วจะมาแยกเตียงนอนแบบนี้ได้ยังไง จริงไหม
ไม่ได้นะ
ไม่ได้อะ คืนนี้เธอต้องนอนเตียงเดียว
ก็ฉันบอกว่าไม่ได้ไง
ทำไมยังไม่ได้ ในเมื่อใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นเมียพี่ ช่วยทำหน้าที่เมียให้มันครบถ้วนหน่อยได้ไหม
แต่ที่ฉันยอมแต่งงานด้วย ก็ถือว่าทำหน้าที่แล้วไง
นี่เธอไม่รู้จริงเหรอ ว่าหน้าที่เมียเขาต้องทำไงบ้าง
ฉันไม่รู้ ปล่อยฉันนะ
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพี่จะสอนให้เอาบุญ
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยปล่อยฉันสิปล่อย ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยปล่อย ปล่อย
พี่เดือน เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะทำไมไม่กินข้าวเลย
พี่ไม่หิวน่ะ พอดีรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย
หรือว่าพี่กำนันกำลังจะมีหลาน
มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก เพิ่งเข้าหอไม่กี่วันเอง
แหมก็ไม่แน่นะคะข้าวใหม่ปลามันเห็นมาหลายคู่แล้วแต่งปุ๊บติดปั๊บ จริงไหมจ๊ะคุณจอม
มันก็ขึ้นอยู่กับน้องเดือนแล้วล่ะครับ ว่าจะให้ความร่วมมือกับผมแค่ไหน
ขอตัวก่อนนะคะ
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันไม่จับแล้วหรือไงได้เป็นคุณนายหรือเปล่าในทองเส้นยาวเส้นใหญ่